วันที่ โลกรอคอย แล้วเราจะมาพบกัน ที่ไหนจ๊ะ
ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ครับ
ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้ว วันนั้น เราจะพบกัน วันที่โลกรอคอย คอยให้อะไร คอยให้พวกเราทุกคนเข้าถึงธรรมกายใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เนี่ย ชีวิตมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป เมื่อถึงวันนั้น แต่ตอนนี้นี่ สถานการณ์ ของบ้านเมืองเรา ของโลกเรากำลังเจอภัยจาก สิ่งที่มองเห็นยากเล็กมาก เขาเรียกว่า เชื้อโรค ไวรัสโควิด -19 แล้วคนที่เจอหรือ ต้องป้องกันตัวต้องอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย ก็จะเกิดความรู้สึก มีความทุกข์ มันมีอะไรต่ออะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ทางด้านชีวิตความเป็นอยู่ประจำวัน ทางด้านเศรษฐกิจ การทำมาหากิน แต่ว่ามันไม่ใช่เจอที่เราคนเดียวนะมันไป ทั้งโลกเลย ทั้งสังคม มันก็เปลี่ยนของมันไปแบบนี้แหละ และวิกฤตชีวิตแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ มันก็เกิดมาเรื่อยๆแต่ละยุคแต่ละสมัยเปลี่ยนรูปแบบไป ชาลส์ดาร์วินบอกว่า ผู้ที่อยู่รอดน่ะ ไม่ใช่ผู้ที่แข็งแรงที่สุดนะ แต่จะเป็นผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้น อย่าให้ความทุกข์ความกังวล มากลัดกร่อน กำลังใจของเรา หรือมาทำให้เราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำสิ่งที่ไม่ดีแล้ว สิ่งที่เราคอยเราอยู่น่ะ มันเต็มไปด้วยความสุข แล้วเราก็ไม่เข้าใจไม่รู้จะอธิบายยังไง นอกจากลองปฏิบัติดู คือการทำใจให้หยุดนิ่ง หยุดสนิท หยุดที่ไม่มีความคิดใดๆเลยเนี่ย ไม่มีการปรุงแต่ง มีแต่รู้มีแต่ญาณ ทัศนะ ที่เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง และเมื่อนั้นเราจะรู้ว่า พระรัตนตรัยที่มีอยู่ภายในตัวของเรานะ่ะ เป็นที่พึ่งที่แท้จริงของเรา ที่จะช่วยให้เราพ้นจากวิกฤตได้ แล้วในภาวะที่ทางการก็ขอให้เรา อยู่ในบ้าน อย่าออกไป ไหนโดยไม่จำเป็นเพราะว่า ไอ้เชื้อโรคเนี่ยมันมองไม่เห็น ในบ้านจึงจำเป็นที่ต้องสร้างบรรยากาศที่ดีๆนะ สมาชิกทุกคนในครอบครัวของเราในบ้านของเรา ต้องการบรรยากาศดีๆทั้งนั้น เรายิ้มให้กันได้ไหม พูดคุย ด้วยปิยวาจาแก่กันได้ไหม ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ แม้จะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆให้แก่กันและกันได้ไหม ถ้าทำได้บ้านเราก็มีความสุข เป็นบ้านอบอุ่น ที่น่าอยู่ เป็นบ้านที่ เราจะแสวงหาความสงบได้ ไม่ใช่เป็นบ้านอบอ้าว ถ้าบ้านอบอ้าวเมื่อไหร่มันก็ใจมันก็ร้อนมันอยากจะหนีออกจากบ้านไปอยู่นอกบ้าน เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันในครอบครัวของเราในบ้านของเรา รวมทั้งในชุมชนของเราด้วยในประเทศของเราด้วย ทำให้น่าอยู่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยิ้มแย้มแบ่งปันซึ่งกันและกัน สังคมแบบนี้ไม่ใช่เหรอที่พวกเราต้องการ แล้วเราจะรู้ว่าไอ้การให้เนี่ย มันมีความสุขนะ ผู้ให้เนี่ย ก็จะเป็นที่รัก แล้วใจของเราที่เอื้อเฟื้ออบอ้อมอารีกันแบบเนี้ย ก็จะทำให้สังคมเราอยู่เป็นสุขด้วย สังคมตอนนี้เนี่ย คนรักกันยัง ใกล้กันไม่ได้เลย ต้องห่างกันใช่ไหม ก็ physical distancing ร่างกายต้องห่างกันรักกันยังใกล้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะใกล้กันได้คือใจนะ ต้องส่งใจถึงกัน มีความปรารถนาดีกัน พูดจา ด้วยปิยวาจาด้วยสิ่งที่ภาษาที่คนรักก็พูดกัน คนรักกันชอบกันพูดกัน อย่าทำให้เกิดความแตกแยกสามัคคี เจอปัญหาอะไรก็แก้กันไป ทุกคนมีปัญหาทั้งนั้นแหละ ถ้าใจอยู่นอกตัวมีปัญหาทั้งนั้น ถ้าเมื่อใดก็ตามยังมีกิเลสอยู่ยังมีความโลภ ยังมีความโกรธ มีความหลง มันก็ ร้อน แล้วก็มีความทุกข์ด้วยกัน หลวงพ่อทัตตะท่านเคยสอนเอาไว้นะ บอกว่าเวลามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ให้เริ่มมองที่ตัวเราก่อนเลย แก้ที่ตัวเราก่อน ว่าเราเป็นต้นเหตุในการปัญหานั้นไหม ในความขัดแย้งอันนั้นไหม ในสิ่งที่ นำความเดือดร้อนมาให้อันนั้นไหม แก้ที่ตัวเราก่อน พอเราแก้ได้ แล้วก็แก้ทันที แต่ถ้าเราพยายามมองออกไปนอกตัวไปแก้ที่นั่นโทษนั่นโทษนี่ มันแก้ลำบาก แล้วจะก่อให้เกิดความแตกแยกเกิดการทะเลาะเบาะแวง ความรักความสามัคคีไม่เกิดขึ้นหรอก แล้วยิ่งปฏิบัติการ ใส่ร้ายป้ายสี ฝ่ายที่เราไม่ชอบหรือเรียกว่าฝ่ายตรงข้าม ความสามัคคีไม่เกิดหรอก ความสงบสุขก็ไม่เกิดมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็มาดูที่ตัวเราก่อนแล้วช่วยกันแก้ แก้กันไป ทำกันไป ปัญหาหลวงพ่อท่านเคยบอกว่าปัญหามีไว้ให้ก้าวข้ามไม่ใช่มีไว้ให้โทษกันหรือว่าทะเลาะกัน ไม่ได้มีไว้ให้เรา ยอมแพ้ เพราะฉะนั้นเราต้อง ให้กำลังใจตัวเราเอง แล้วสิ่งที่ให้กำลังใจดีที่สุดก็คือการทำใจ ให้หยุดนิ่ง ใจที่หยุดนิ่งนี่มีพลังนะ มีพลังอย่างคาดไม่ถึงเลย แล้วยิ่งกายกับใจรวมกันเป็นหนึ่งได้เมื่อไหร่แล้วก็ เมื่อนั้นน่ะ สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น ทำอะไรที่มนุษย์ทั่วๆไปทำไม่ได้ แล้วโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมา ฝึกรวมกายกับใจของเราให้เป็นหนึ่ง แล้ววันนี้ วันที่17ทางรัฐก็ผ่อนคลาย ให้เราได้ออกไป เข้า ร้านรวงเข้านั่นเข้านี่อะไรต่ออะไรพวกนี้ ผ่อนคลายนี่ก็สำหรับคนที่ ต้องการหา เครื่อง ยังชีพคือปัจจัยสี่ของเรา ให้มีการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีอะไรจำเป็นก็ออกไป เมื่อได้ของ ยังชีพเช่นอาหารเครื่องใช้ที่จำเป็น เสร็จแล้วกลับเข้าบ้าน รอให้เหตุการณ์ที่สงบกว่านี้ ทุกอย่างชัดเจนกว่านี้แล้วเราค่อย ให้ ความสะดวกสบายและอิสระของเรามากขึ้นไป ตรงนี้เรายังต้องระมัดระวังตัวกันอยู่นะ นั้นตรงนี้เนี่ย ให้ กำลังใจตัวเองให้ดี ด้วยการหยุดเติมพลังใจที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะนั่น เหมือนกับเป็นปั๊ม เป็น gas station เป็นสถานีที่จะคอยเติมกำลังใจ เมื่อไรก็ตามที่ใจของเรารู้สึกมันทุกข์ มันหมดเรี่ยวแรงมันเปลี้ย ก็หยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หยุดนิ่งๆเดี๋ยวกำลังใจมาเอง แล้วเราจะรู้เลย ว่า ความสุขที่แท้จริงเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ มองอะไรให้เข้าใจชีวิตกว้างๆอย่าไปมองคนอื่นว่าเขา มีความสุขกว่าเราดีกว่าเราอย่าง ไปคิดแบบนั้น เพราะว่าหลวงพ่อเขาบอกแล้วเศรษฐีก็ทุกข์แบบเศรษฐี คนชั้นกลางก็ทุกข์แบบคนชั้นกลาง คนชั้นล่างก็ทุกข์แบบคนชั้นล่าง มันล้วนมีทุกข์ทั้งนั้นน่ะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> น่าชื่นอกตรม แต่รู้ว่ามันทุกข์อยู่ข้างใน แล้วหลวงพ่อก็บอกชัดเจนเลยก็ทำตามที่พระเจ้าท่านแนะนำสิ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าใจหยุดนิ่งไม่มี เราหยุดนิ่งต้องใช้เงินไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้ ต้องแต่งตัวใส่รองเท้า แต่งชุดสำหรับ ไปทำใจหยุดนิ่งไหม ไม่ต้อง อยู่ที่บ้าน แค่นั่ง ขัดสมาธิคูบัลลังก์ หลับตาลงเบาๆ ให้ขนตาบนขนตาล่างชนกัน ระวังใจนิ่งๆนั่นแหละ ความสุขที่ มนุษย์ใฝ่ฝัน ไขว่คว้ามาตลอดชีวิตก็อยู่ตรงนี้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะ ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายจารย์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วทั้งโลกแหละ ให้ตระหนักถึงความมีโชคของเราความมีบุญของเรา ที่ได้มาได้ยินได้ฟัง คำว่าศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็ได้ยินได้ฟังวิธีแนะ ให้เข้าไปถึงความสุข ภายใน ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และให้เข้าถึงพระธรรมกายทุกๆคนเลยนะ
สาธุ
บูชาพระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสา มิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกคนเลย ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายติดตามตัวไปทุกภพชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ